สำหรับชาวราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนไปถึง วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวเกตได้เดินเข้าไปกุมกันกับดาวราหูในราศีพฤษภเล็งมายังลัคนาชาวราศีพิจิก ราหูในภพที่เจ็ดของชาวราศีพิจิก ถือได้ว่าเป็นกีตะเกณฑ์ ดาวที่เป็นกีตะเกณฑ์หรือเป็นองค์เกณฑ์นี้ จะดับพิษดาวที่เป็นกาลี หรือดาวที่ได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นปะ ก็จะสยบความร้ายได้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ในช่วงที่ดาวเกตเข้ามากุมกันกับดาวราหูนี้ จะทำให้ดาวราหูนั้นมีคุณวิเศษเพิ่มมากขึ้น ชาวราศีพิจิก ดาวราหูที่อยู่ในภพปัตตนิภพที่เจ็ดของท่านนั้น จะส่งผลที่ดีกับท่านดังนี้ ชาวราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดาวเกิดเดินเข้าไปในภพปัตตนิ สิ่งสำคัญในจังหวะดาวที่เกิดขึ้นในรอบปีนี้ก็คือ ดาวเกตเข้าไปอยู่ร่วมหรือกุมกันกับดาวราหู เกตกับราหูหากพบเจอกันจะทำให้ดาวราหูมีความแรงของคุณวิเศษเพิ่มมากขึ้น วงเล็บจะส่งผลเฉพาะกับชาวราศีพิจิกเท่านั้น ในจังหวะเวลาดังกล่าว ราหูจะให้ผลโดยตรงต่อชาวราศีพิจิกดังนี้ หนึ่ง ดาวราหูอยู่ในภพที่เจ็ดของชาวพิจิก ตามตำราโหรถือว่าเป็นดาวองค์เกณฑ์กีตะเกณฑ์ คำว่าองค์เกณฑ์หมายความว่าหากในดวงกำเนิดของใครมีดาวราหูที่ได้มาตรฐานดาวที่ให้โทษ จะกลับกลายมาเป็นดาวที่ให้คุณโดยทันที พิษความร้ายของดาวสงบลง นั่นหมายความว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ดาวราหูในดวงของชาวราศีพิจิกทุกท่านจะไม่ส่งผลด้านร้ายออกมานั่นเอง สอง ดาวราหูในตำแหน่งที่เจ็ดคือเรือนปัตตนิ จะยังผลต่อเจ้าชะตาก็คือ จะได้รับการเกื้อกูลจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนในชีวิต จะส่งผลให้สิ่งดีๆที่จะได้รับเข้ามาแบบเสมอพง หรือได้ไม่น้อยหรือมากกว่าที่มีอยู่ในตระกูลของตนเองนั่นเอง ราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุ เมื่อราหูเข้าไปเรือนปัตตนิจะส่งผลให้ในจังหวะเวลาดังกล่าว จะได้คู่ครองเป็นผู้มีหลักฐาน หรือคู่ครองจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หรือจะได้คู่เป็นผู้มีอำนาจ หรือคู่ของท่านจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาต่างๆ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม ดาวอังคารดาวประจำตัวของท่าน ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตรในราศีพิจิก จึงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ท่านจะทำอะไรก็จะประสบผลตามที่ท่านต้องการ แต่ตามคุณสมบัติของดาวอังคาร ดาวอังคารคือดาวของนักรบ ดาวที่ต้องต่อสู้ ดาวที่ต้องมีการกระทำจึงจะประสบผล ในจังหวะนี้ในการเริ่มต้นทำสิ่งใดๆ ท่านจะเหนื่อยมากสักหน่อย ต่อเมื่อทำไปจนถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มดีขึ้น และจะประสบผลสำเร็จได้ตามที่มุ่งหวังตามที่ตั้งใจไว้ในที่สุด ให้เป็นไปตามลักษณะของดาวเกษตรที่ให้คุณ หากล้มเลิกก่อนก็อดได้ลิ้มรสความสำเร็จ ฉะนั้นตอนเริ่มต้นต้องใช้กำลังความพยายามอย่างสูงสุดกันด้วยนะครับ สำหรับความรักของคนโสด ในช่วงนี้ออกจะวุ่นวายใช่น้อย เสน่ห์แรงทั้งคนโสดและคนไม่โสด สำหรับคนโสดระวังในเรื่องรักซ้อนซ่อนเร้น รักคนมีเจ้าของ ตอนใหม่ๆก็โสด คบไปคบมาเจ้าของโผล่มาทวงคืนซะงั้น ดวงมีเกณฑ์ได้คู่เนื่องจากราหูและเกตเข้าเล็งลัคนา แต่ให้เลือกคัดสรรคู่ดีๆกันนะครับ ราหูเล็งลัคนาในครั้งนี้สำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นเพศหญิงที่ทำมาค้าขาย จะเป็นช่วงจังหวะที่ค้าขายเก่งทำกำไรได้ดีทีเดียว สรุปในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวเปิดดวงเปิดในรอบปี ขอให้ท่านตั้งใจขยันคิดขยันทำ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน ในจังหวะดาวที่ต้องเตือน เนื่องจากราหูและเกตเข้าเล็งลัคนา รวมถึงทำมุมเล็งกับดาวอังคารในราศีพิจิก อังคารราหูถือได้ว่าเป็นดาวคู่ธาตุลม จะเป็นจังหวะที่ชาวราศีพิจิก กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ชอบความท้าทาย กล้าได้กล้าเสี่ยง ตัดสินใจเร็ว ทำอะไรรวดเร็ว มีเล่ห์เหลี่ยมโลดโผนไม่ธรรมดา ความกล้าหากเกินงามหากเกินพอดี ไม่มีสติควบคุม สิ่งที่ท่านกระทำและตัดสินใจไป อาจสร้างปัญหาให้กับท่านได้ ในเรื่องบางเรื่องจะเป็นเรื่องที่ใหญ่จนยากจะแก้ได้ เพราะจังหวะดาวแบบนี้ ดาวราหูจะแสดงคุณวิเศษออกมาอย่างเต็มที่ เรื่องทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาจะแสดงผลที่ยิ่งใหญ่ ทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดีด้วย ต้องระวังกันให้มากเช่นกัน อังคารราหูครูท่านทัก หากดาวคู่นี้สัมพันธ์กันในเรือนคู่ครอง หรือร่วมสัมพันธ์กันกับตนุรักษ์ เจ้าชะตาจะต้องมีเหตุให้เข้าไปพัวพันกันกับเรื่องรักมีเจ้าของ อันนี้ก็ต้องระวังให้มากเช่นกัน สำหรับในเรื่องของความรัก ชาวราศีพิจิก มีดาวของความรักคือดาวศุกร์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวศุกร์ของท่านเดินเข้าราศีมกร อยู่รวมกันกับดาวเสาร์ ศุกร์เสาร์เป็นดาวคู่ศัตรู คู่เสียเงิน คู่เสียรัก และยังลอยกุมกันในภพที่สาม คือภพสหัชชะ เป็นภพของการเจรจาการติดต่อ ระวังการเจรจาการพูดที่จะทำให้เสียเงินและเสียความรักด้วยนะครับ พูดน้อยๆไว้ก่อนน่าจะดีสำหรับเรื่องความรัก ต้องรอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าถึงจะดีขึ้น แต่หากท่านใดที่จบกันไปแล้ว ก็เตรียมตัวพบกับความรักครั้งใหม่กันได้เลยเช่นกัน